I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th วันนี้เซิร์ฟไปไหนกันไม่รู้นะหลุดตลอดเลยไอตอนที่แบบเลือกตัวเสร็จอะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นกันหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะเป็นกันนะครับถ้าเกิดกับใครที่เล่นกันวันนี้นะครับผมโอเคก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็เอามาลอง test Elandorr หลังที่ถูก nerf นะครับก็มีน้องทักมาเหมือนกันครับว่า Elandorr nerf แล้วยังคงเก่งอยู่ไหมสำหรับผมเนี่ยคือการ nerf CC ulti ไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ตัวของ Elandorr มันอ่อนลงหรอกเพราะว่า เอาจริง Elandorr มันไม่ได้แบบต้องการที่จะใช้ CC ขนาดนั้นนะความเก่งของ Elandorr มันอยู่ที่ความพิ้วแล้วก็การหาเงินที่ไวนะครับผมนั่นแหละ เพราะงั้นผมมองว่า patch นี้ก็ไม่น่าจะแตกต่างจาก patch เดิมสักเท่าไหร่นะครับผมแต่อาจจะ combo แบบ combo ulti เนี่ยอาจจะหลุดไวขึ้นเราอาจจะได้ยิงน้อยลงอะไรแบบนี้เราอาจจะต้องแบบรีบ combo มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าจังหวะ combo เนี่ยผมมองว่า มันใช้แค่ตอนจังหวะดักพุ่มแค่นั้นแหละสำหรับผมนะ โอเคเรา หลบแล้วก็กลับมาตีครับ ตายได้แล้วเนี่ยอุ้ยไม่ขี้ให้ผมเลย flick ปะเขา flick แล้วครับเพื่อนเรา flick เหมือนกัน ตีไปตีไปตีไป ตีไปแล้วกด2 1ที เดี๋ยวเรารับ creep เลนกลางกับเพื่อนเลยแล้วกันนะครับผม กัน mage เราจะโดน flick มา skill นะ ให้ผม ulti 1ไปฆ่าเขาได้นะ ปุ๊บ แล้วทีเผลอ ได้มา1 kill ครับผม เมื่อกี้นี้จะเป็นการใช้ ulti เพื่อจะพุ่งเข้าไปครับแล้วก็พุ่งด้วย skill 1ต่อแล้วก็กด skill 2นะครับผม เพราะว่าเลือดเขาแบบก็น่าจะ skill 2ตายอ่ะผมก็เลยลองทำดูนะครับเลือดแค่5เปอร์เอง เลือดจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะเดี๋ยวอาจจะไป เก็บเลือดจากเลน carry เอาก็ได้นะครับ ว่าเราจะต้องมีเลือดไว้ เล่นมังกรเนาะโอ้แต่ว่าถ้าไม่ดีแล้วครับผม ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้เนี่ยผมจะทิ้งมังกรไปเลยนะครับ ก็คงจะไม่ มาเล่นตรงมังกรแล้ว เพราะว่าทีมเราไม่พร้อมเลยครับผม เดี๋ยวเรารีบไปตี dark เลยดีกว่าอุ้ยแต่ว่าป่าเขาก็เหมือนอยู่ตรงนี้โอ้โหผมก็นึกว่าเขาจะไปตีมังกร เขาจะแอบมาดูผมว่าแต่ว่าเราก็มีปลาไหลอยู่นะ ผลักกลับไป ไหวอยู่ไหวอยู่ครับช็อตนี้ โอเค เรากดผนิตด้วยเนาะเขาก็เลยเข้าไม่ถึงตัวเราแล้วเขา ใช้ skill กระโดดไปหมดแล้ว ผมมองว่าเอเลนดอร์ก็ไม่ใช่ตัวที่แพ้ทางของบิลโลนะครับผม เป็นตัวที่บิลโลไม่ชอบไปแหละผมมองว่าแบบนั้นนะ เพราะว่าตัวเอนดอร์มันค่อนข้างพิ้วเลยแล้วก็เป็นตัวตีไกลด้วยนะครับ เกมนี้นี่ต้นเกมเราเปิดมาสวยนะผมมองว่า ดีเลยนะครับเอนดอร์เนี่ยไม่ควรจะต้นเกมพังนะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยเก่งในช่วงต้นเกมถึงกลางเกม late game เนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วมันค่อนข้างแพ้ระยะพวกตัว carry หลายๆตัวนะครับแต่ว่าต้นเกมเนี่ยคือที่มันเก่งกว่าเพราะว่ามันหาเงินได้ไวกว่านะครับพอมันรวยกว่ามันก็ใช้เงินในการต่อสู้นะครับผมเอาเงินมาตบฝั่งตรงข้ามประมาณนั้นนะตัวเอนดอร์
สมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ก็ผมจะค่อยๆไล่ timing ป่าไปนะครับ พอฟาร์มจบเนี่ยก็ออกไปเล่นในเลนทีหนึ่งนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดมันได้ไหลเนี่ยก็จะเข้าไปเวทป่าเขาด้วยนะ เอนดอร์เป็นตัวหนึ่งที่เวทง่ายนะครับตรงนี้น่าจะโอเค นึกว่าจะตายนะครับผมแต่ว่า ฟิก ลิเลียตามมาผมต้องถอยยาวๆโอเครอดอยู่ครับ เกือบโดนฉลามงับซะแล้ว อาจจะต้อง อาจจะต้องรีเลือดเลยนะ ลิเลียฟิกแล้วนะครับ โอเคถือว่าเราซื้อเยอะจัดเลยนะ เขาเข้ามาลึกมากนะครับผมโดนเพื่อนเราปิดไป ถ้าเกิดตายตรงนี้ผมว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเพราะว่า creep บนเนี่ยมันดันเข้ามานะครับ ถ้าเกิดผมตายเนี่ยมันจะไม่มีคนวิ่งไปรับเลนบนนะครับเยน่ามันอาจจะได้ฟาร์มเพิ่มนะครับผม แต่ว่าคิวกอดเขาก็เกิดมาพอดีนะ ผมจะเอา wave เลน offlane ด้วยนะครับตรงนี้คือถ้าเกิดมันมี creep อยู่ใกล้ๆก็พยายามไป tag ไปฟาร์มเลยนะครับ
ล้วนคุ้มค่า
ตัวเรามันเป็นตัวต้องการเงินอยู่แล้วเอนดอร์ ที่เล่นเอนดอร์ไม่ควรจะไปแบบยืนดักรออะไรที่แบบ ยืนรอแบบดัก gank อ่ะผมว่าไม่ควรทำเลยนะครับ ตัวมันเนี่ยจำเป็นที่ต้องหาเงินอยู่ตลอดนะ เพราะงั้นคือถ้าเกิดจะไปรอ gank ผมว่าทำอย่างอื่นดีกว่า เนี่ยอย่างเงี้ยคือเรามากดดันเอาป้อมบนไปเลยอุ้ย ยีบมันยิงผมวะ โอเคเราได้ป้อมบนแล้วครับผม เอนดอร์เป็นตัวที่พังป้อมไวมากๆเนื่องจากมันตีไวแล้วมันมีตีเบิ้ลด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไหลเข้าไปตีเลสต่อเลยนะครับระหว่างรอ creep ชนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเยน่าเนี่ยจะต้องเลือกกันระหว่างบนกับกลางเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ล่างกัน3ตัวล่าสุดนะครับ แบบนี้เราตีกลางได้นะครับ creep กลางมันถึงก่อนเนาะ เยน่าเขาก็กันบนเราได้ป่ะเพื่อเราเปิดแหวนแล้วแบบนี้ก็ได้เลยครับผม โอเค แล้วตีป้อมต่อครับ ปิดล่างป่ะถ้าเกิดเพื่อนนำผมก็ตามนะ ผมดักสูงเดินแบบนี้เสี่ยงนะเสี่ยงเทลมากๆดูปะที่ผมไม่กล้าเดินไปสุดเนี่ยเพราะว่าผมกลัวเทลดัก อยู่กับกบหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะงั้นคือโอเคเราไม่เจอดีละ ถ้าเทลดักอยู่มันอาจจะตายได้เลยนะครับผม
แม้มันจะช่วยบรรเทา
เทลมันเป็นตัวที่ยิงแรงมากๆถ้าเกิดแบบ
มันก็สั่งสมสิ่งที่เปลี่ยนชีวิต
ดันโชคดียิงติดคีทุกดอกแบบนี้ผมก็อาจจะตายได้เหมือนกัน พยายามเข้าไปโป๊กๆนะครับผมแล้วก็ออกไม่ต้องเล่นสุดก็ได้เล่นเอนดอร์ เข้าไปตีกดกับเงาผีเสื้อนะครับประมาณนั้น ผมคิดว่ามันน่าจะ ไปยากแล้วผมถอยกลับมาฟาร์มต่อเลยแล้วกันเพราะว่าเลนบนคลิปมันดันอยู่นะ
แน่นอน
เรามี กับเงาเขาผลักโอ้ผลักไม่โดน แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ ดีนะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษา
เงินเรานำนะครับถ้าเกิดไม่นำนี่แย่เลย ลิเลียจะทำอะไรผมเนี่ย ไปเทล skill หนึ่งหมดแล้ว คือผมจะสู้กับเทลตอนที่เทลไม่มี skill หนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปยิงสู้กันตรงๆเนี่ยเราค่อนข้างสู้เทลได้ยาก ถ้าเกิดเทลกดหนึ่งมันยิงแรงมากๆนะ บางทีคีที 2,000 ได้เลยอ่ะเนี่ยของประมาณเนี้ย เพราะงั้นคือเราไม่ควรจะเสี่ยงกับเทลเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเทลไม่มี skill หนึ่งอ่ะตรงนี้คือเราสู้ได้ แต่ถ้าเกิดมี skill หนึ่งก็ต้องวัดดวงหน่อยว่าใครจะคีบ่อยกว่ากัน แต่เทลมันเหมือนเป็นตัวที่คีง่ายอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ น่าจะได้ป้อมบนแล้วนะแบบนี้
เวลาเป็นทั้งมิตรและ
ตีเลยครับไม่ต้องสนใจถ้าเกิดเขาเข้ามาเราก็ถอย
มันจะช่วยบรรเทา
เพราะว่าเรามีวิโรซ้อนอยู่โอเคตีเสร็จแล้วเอาคนต่อครับเรียบร้อย อันนี้คือพลังของของนำนะครับผม
ก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
เวล 13อ่ะฝั่งผมเวล10เข้าไปตีครับแล้วถอยออกมา กด2โอเคกด2นี่ปัดบอลได้อุ้ย ได้ปะ ตักออกไปก่อน อุ้ย วิโรมา
หัวทะเล
มาดิ น่าจะตายนะ โอเคสวย
ท้องทะเลจงฟัง
ผมอาจจะประเมิน damage เทลผิดไปเขายิงผมทีละพันเองว่ะ ผมเคยโดนแบบป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วตายอ่ะมันก็เลยกลัวนะ ของเขายังไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ ไปเข้าไปดิ ตีครับคาป้อมไปเลยแล้วกันปะ อุ้ยกดดาบวีคแล้วถึกจัด <laughs> โอ้เยน่ากับดาบวีคของเขาอะ กบหายตัวเข้ามานะ แย่หน่อยขอแย่หน่อย เอ้ย เอามาดิ มาจริงไงแล้วมาจริงไงแล้วมาจริงก็เรียบร้อยไง
แม้แต่พลังความมืด
บ้าไปแล้วสงสัย
ใช้ในทางที่ดี
กระโดดใส่ผมแบบนี้เลยเหรอ carry เราตีอยู่ตรงนู้น 9,000 ตรงนี้ 20,000 ผมว่าน่าจะได้แหละโอ๊ยโอ๊ยลืมระยะลืมระยะ <laughs> เขาปรับให้ระยะการโจมตีของมังกรกับ
อยู่ตลอด
ไอของมังกรอ่ะคือมันแคบลงด้วยนะ มันกันแบบคนดึงมังกรแบบเข้าพุ่มนะครับผม เมื่อก่อนนี่ดึงมังกรได้ไกลมาก
ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ผมว่าเอนดอร์ก็ยังเป็นตัวที่ เก่งเหมือนเดิมนะก็ยังคงเป็นป่าแบบระดับ top tier เหมือนเดิมมาสำหรับผมอะ เพราะตัวมันหาเงินง่ายนะครับผมแล้วก็ตี object ต่างๆเนี่ยคือมันก็ตีไวมากๆมันเป็นตัวที่เล่นเกมไวได้อะ เล่นกับ macro เกมแบบเก่งมากๆเอนดอร์
สิ่งล้วนคุ้มค่า รักษาไว้
macro เกมก็คือแบบการเล่นแบบเป็นระบบนะเล่นแบบตามสถานการณ์แบบ เล่นไม่มั่วไม่โยนอะประมาณนั้นนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ย
เสียงแห่งชัยชนะ
ตายเหมือนกันนะดีนะเรามีดูดเลือด ก็ น่าจะแทงป้อมไม่ได้แล้วยั่วเขาออกมาครับยั่วเขาออกมาเอ้ยฉลามออกมาแล้วเรียบร้อยครับฉลามโดนกบหายตัวเข้ามาครับ รอเขาโผล่แล้วเข้าไปยิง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  ยิงยิงยิงเรียบร้อยครับผม
จงฟัง
คลิปล่างเข้าแล้วนะครับ น่าจบเกมแล้วปะแบบนี้ ไปครับผม GG ครับ ก็ยังคงเป็นป่าที่แบบ ยังเก่งอยู่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะ nerf มันมาแล้วเนี่ย มันก็ยังเก่งมากๆใน meta นี้เนาะเพราะว่า meta นี้เนี่ยมันมี object ให้เอาเยอะไม่ว่าจะเป็น creep ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยคือเพียบ มันมีที่ให้เราฟาร์มเยอะมากๆเอนดอร์เนี่ยก็จะหาเงินไวแล้วก็รวยเหมือนเดิมนะครับผม อาจจะเอา CC ออกไปนิดหน่อยนะครับผมมันก็ไม่ได้ทำให้ตัวของเอนดอร์เนี่ยมันอ่อนลงเลยนะครับก็ยังคงเป็นป่าที่แบบน่าเล่นเหมือนเดิมนะครับผมใน ความเห็นส่วนตัวผมนะ ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับผม โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description นะครับผมหรือถ้าใครอยากสนับสนุนอีกเนี่ยก็สามารถกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ